นมัสการครับผมครับพระอาจารย์ครับ
อ้าวเจริญพรคนมีโชคไปจังไดมาจังไดโอ้หาหน้าหาหนวดเลยเนาะซุมื้อนี้เนาะ มาเห็นข่าวไปนั่นเนาะถามหาอยู่ถามยายอยู่
เอาพระอาจารย์บอกว่าอย่าเข้ามาดูหลายเนาะ
โอ้ย เออก็ว่าจังซั่นล่ะ แต่ว่าตะกี้บอกปานใดมันคือมาดูแต่สนอก บอกอย่ามาให้มาตัวตะกี้สนอก
เอา
ไหนยากหยังยากน้ำกล้วยบ่ ยากหลายอย่าง
ก็นี่แหละครับก็ออกไปทางอื่นแน่ไปธุระแน่ไป ให้ไปหน้าแน่ครับผมก็ ไปหาถ่ายคลิปแน่ตอนนี้ เลขงวดของหัน เข้าหน่อยครับผมก็เลยว่า สิหาแนวทางทางใน FC สันดอกเพราะว่า ช่วงนี้ หายากอยู่ดิครับ
แม่น เอาบ่ได้ไปนั่นบ่มื้อหั่น บ่ได้ไปบวงสรวงเพิ่นบ่
บวงสรวงแสครับ
อยู่พุ่นน่ะ
ไอ้
อยู่พุ่นน่ะ
วัดปู่ใหญ่บ่ครับ
เออ
โอ้มื้อนั่นที่ไปบนเบิ่นบวงสรวงวัดปู่ใหญ่บ่ได้ไปครับ
บ่
มี
เมื่อนั้นพระอาจารย์ไปสันเพลเมื่อเขาบวงสรวง
ผมไปรับน้องเขาจอม
เออ
มี FC อยู่ทางอำเภอเพ็ญทางหนองคายพุ่นล่ะครับ เพิ่น แม่น้องเขาจอม เพิ่นชวนน้องเขาจอม มางานบวงสรวงนี่ล่ะนำเราก็มาธุระทั้งของเพิ่นนำเรื่องที่เรื่องทาง
โอ้ โอ้ไปนี่บ่
ครับเพิ่นก็เลยพาน้องเขาจอมไปวัดปู่ใหญ่
เพิ่นมาใส่ในบ่น้องเขาจอบเพิ่นมาใส่เนี่ย
เพิ่นก็มาตรงนั้นล่ะครับเราก็มา วัดว่าสิไปวัดพระมหากลางป่าแล้วครับก็เลยมาหาอาจารย์ อยู่วัดนี้เด้ครับ เพิ่นว่ามาหลายรอบแล้วว่าซั่นอยากพ้อกันกับพ่อจักเทื่อก็เลยเอาพอดีมีโอกาสกัน
ไป โอ้นั่น อยากพ่อคนไม่โชคเหรอ
ครับก็อยากมากราบพระอาจารย์นำครับ
อ๋อ
ก็จังว่าผมไปรับเพิ่นอยู่เมื่อเพ่นล่ะก็เลย พามานี่ แต่ว่า ช่วงนี้ก็เลยบ่ค่อยมีคลิปลงให้ FC เบิ่ง
อาจารย์ก็บ่อยากลงหลายหรอก คือเว้ากันนั่นล่ะ
ครับ
3-4 เที่ยก็พอละ ช่วงนั้นมัน มีเรื่องอันนั้นให้บ่สำบายใจอยู่
เอา
ก็
งั้น
เลขที่บ่เข้าอยู่นี่มันเรื่องบ่สำบายใจ
ครับ
มันเฮ็ดหยังอยู่กำลังคิดอยู่ หลังจาก นี่สิ้นเดือนนี้แหละ
ครับ
จังสิอันนั้นใหม่
อ๋อ หลังจากสิ้นเดือนนี้ เอาหลังจากสิ้นเดือนเอาเรานี่เลยครับงวดวันที่หนึ่งเดี๋ยวอาจารย์
บ่แม่นเข้าใจอยู่ว่าหลังจากสิ้นเดือนนี้เนาะมันจังสิได้เฮ็ด สิได้ตกแบบเก่านะ
ครับ
คู่เดียวคู่เดียวเลย
อืม
นั่นเว้ากันกับอัน พ่อน้องเก้าจอมมาจับมือ พระอาจารย์
พ่อนั่งเอาจับมาขอจับมือพระอาจารย์ <laughs> บุ้ย
เอาก็แม่นตัว
มาขอจับมือเลยบอกแสดงว่า โอ้ FC อาจารย์ใครบ้าง
<laughs> จับมือไปก็ได้มาทวงพระอาจารย์สนอก
ครับ
จับมือพระอาจารย์เนาะมาเบิ่งนี่ แหละ
อ๋อเพิ่นจิตสัมผัสบ่ครับ
เพิ่นสิมาสัมผัสเฮาว่าเฮา
โอ้อ๋ออ๋ออ๋อ
เป็น
พ่อน้องก็จอมเพิ่นเป็นร่าง เป็นองค์ปู่ฤาษี ครับประมาณนั้นล่ะเพิ่นก็จับผมอยู่ เพิ่นก็จับอยู่โอ้ว่าซั่นช่วงนี้ระวังสุขภาพเด้อว่าซั่นก็แม่นความเพิ่นอีหลีล่ะครับเรื่อง
มันมาทวง ว่าพระอาจารย์นี่เป็นคนที่บ่เชื่อหยังนั่นนะ จับแล้วนิสัย อาจารย์เป็นคนบ่เชื่อหยังแต่ว่าบ่ลบหลู่ว่าซั่น เว้าปากเว้าบ่โลดจังซี่นะ
อ๋อ
มันก็เป็นนิสัยตรงโป้งก็จะจุดปุ๊บจุดปุ๊บไปเรื่องเชื่อนะเพิ่นว่า
ครับ อ๋อ <laughs> เป็นคนโผงผางคนตรง
คน ตรงๆนี่เพิ่นว่าเป็นคนพระอาจารย์เป็นคนเว้าตรงเนาะว่าซั่นบ่มักคือบ่มักมักคือมักจังซี่นะเพิ่นเว้าเพิ่นมาจับมือเราดินี่
ๆอ๋อ ครับ
แม่นอีหลีน่ะว่าซั่นน่ะ วางซั่นน่ะ เพิ่นมาจับมือพุ่นเด้อวันธรรมดาเด้อ
<laughs>
เอามาจังไดก็เอาจังไดก็
เอา
มาก็ฝันบ่
ลายมือแล้วนี่ครับนี่ครับอะไรลงนี่10บ่เป็น4มือแล้วบ่ครับว่าสิมาถามความคืบหน้ามีความฝันหยังเพิ่มเติมมาบ่
หกมือแม่นบ่ โอ้ยมี บ่ฝันหลายดอก ฝันกองไทยเอาเข้าแล้วมามักเอาเก่ามาถวายเก่าน่ะเอากุ้งมาถวายอีกแล้ว
เนี่ยเดี๋ยว ตอนแรกเอาปลากับกุ้งมาให้เด้ครับ
นั่นแหละ
ตอนต้องวดปูเอาปลา กับกุ้งมาให้อย่างละ5ตัว มานี่ ปูเอามาให้อีกวะครับ
มันปูดิผู้หญิง
โอ้มารอบที่สองนี่บ่มารอบที่สองนี่บ่แม่นปู
ผู้หญิง
ผู้หญิง ที่นางฟ้าบ่
สิแม่นางฟ้าก็มีโชคกันตัวเนาะกันผู้หญิงก็จะไปคิดอย่างไรตัว
<laughs> อ๋อ
ป่ามาก้อนกุ้งมาถวาย3 กิโล
เท่าไหร่ก่อนครับ
3 กิโล
3 กิโล กุ้ง3 กิโล
3 ตัวตัวละกิโล
บู๊ยกุ้งหยังกุ้งมังกรบ่ครับคือว่าตัวใหญ่แท้
ตักแล้วก็อาจารย์ก็นี่แล้วโอ้โหตัวใหญ่เถอะว่าจะ ตอนนั้นแล้ว
<laughs> อ๋อ
เอามาถวายแล้ว แต่ว่าเราก็นั่งเว้ากันนั่งคุยกันอยู่นี่ล่ะ ก็เลยถามว่ามันเป็นจังได๋คนเหล่านี้มันนะ ในความฝัน
ครับ
เลยถามเพิ่นมันเป็นจังไดมันคือเป็นจังซี่แท้เดี๋ยวนี้ว่าซั่นดอก
ที่คุยกับเพิ่นในฝัน
เลยคุยกับนางฟ้านั่นมันผู้นี้นั่นน่ะ
ครับ
ที่ทุกเที่ยวมันก็มาบอกเฮาน่ะ
ครับ
มันก็เป็นจังซี่มันเป็นจังไดก็ได้มันเป็นหยังมันเฮ็ดหยังเฮ็ดก็ว่าซั่น เพิ่นก็เว้าไปมันก็บ่มีหยังที่จ้า เพิ่นมาถามพระอาจารย์เฮ็ดหยังบ่ เฮาคิดหยังเฮาถ้าได้คิดออกอยู่หรือว่าเฮาเฮ็ดหยัง
อื
แต่มันก็บ่มีหยังนะว่าซั่นดอก
ม ครับ
แม่นบ่ล่ะ เมื่อพระอาจารย์กับพระอาจารย์ลืมอย่างนึงที่ลืมนี่ พระอาจารย์บ่ได้สวดไส้เฮ็ดเที่ยช่วง นี้ เนี่ย นี่แหละ
อื
ข้อเดียวนี่
ม
ที่คิดอยู่เดี๋ยวคิดหลักๆอยู่นี่
เพิ่นว่าพระอาจารย์ลืมหยังบ่
แต่เก่านี่พระอาจารย์ได้สวดไส้ นี่มาแรง รอบ3จบ3จบคือ9จบจริงๆนะ
สวดพระคาถาชัยมงคล
ถ้าอย่างมันก็กระตา
ชัยมงคลคาถา
นะโมเมน่ะ
ครับ
อยู่ในโบสถ์
อืม
อาทิตย์หนึ่งที่สวด ที่บ่สวดอยู่2มื้อจริงๆนะ
ครับ
แต่กี่นี่
แต่เก่าแต่ก่อน
นั่นน่ะ ตอนนี้บ่ได้สวดมันเมียมันจัดงานจังว่าสิ อันที่แม่แต่แม่นลืมมันนี่แหละที่เขาถามมันลืมหยังบ่
ครับ ครับ
จังว่ามันพออันนั้นอยู่นี่อยู่เติม
ครับ
หลังจากคุณมาฮอดได้สวดเจดีย์มันบ่เล่นนี่
อืม ตั้งแต่ออกพรรษามา
ตัวปูอยู่นี่เพิ่นมักฟังไส้สวดไส้
ปู่เพิ่นมักฟังสวดชัยมงคลคาถา เอาพระอาจารย์ไปสวดแม่สันครับผม
เพราะว่า พระมหากากปาเคยมาบอกเป็นนั่นแล้ว ว่าปูเฮาเนี่ยมักไส้
อ๋อเพิ่นมักฟังบทสวดชัยมงคลคาถา
มักฟัง
เพิ่นอยากให้สวดให้เพิ่นฟัง โอ้ยพระอาจารย์เนี่ยยังเสียตั้งแต่มื้ออื่นไปนี่พระอาจารย์เริ่มสวดเลยครับ
ว่าพระอาจารย์เมื่อยว่าช่วงว่าหลังจากนั้นมันเมื่อยร่างกายมันทันได้อยู่ตัวนะก็เลยบ่ทันได้เฮ็ดหยังจังซี่นะ
ครับ
พอดีมานี่ล่ะเพิ่นได้มาถามว่าพระอาจารย์ลืมหยังนี่ล่ะ
ครับ
ผู้หญิงมาถาม
เอากุ้งมาให้กุ้งใหญ่มาให้3ตัวว่าตีตัวละกิโลเลย3กิโลเลย3ตัว
3 กิโล ผู้หญิง
ตัวละ3โลเอ้ยตัวละโลติ โอ้ยกุ้งหยังขึ้นว่าตัวใหญ่คักใหญ่แน่แต่บัดนี้
จักแล้วมันจะลูบปากไว้แล้วโอ้ตัวใหญ่เนาะเลย
<laughs>
เป็นจังซั่นแล้วเนาะ
เออ
อันล่ะนี่ก็แต่ว่าป้าแล้วก็มานั่งเว้ากันน่ะว่าพระอาจารย์ลืมหยังบ่
ครับ
สินะ
อืม
เฮาบ่ได้ลืมหยังนี่ว่าซั่น
ครับ
บ่เฮาก็บอกว่าบ่มาเพิ่นก็กลับละบัด
ครับ
บัดนั้นมานั่งคิดอยู่ผู้เดียวบัด
ครับ
ว่าลืมหยังลืมหยัง นี่สิลืมอย่างเดียวนี่แหละ
ครับ
ตะกี้สิสวดสุดแรง3จบ9จบแน่สินะ
ครับ
จังว่าเสียงสิร้องมาใหม่โลว่าซั่นเนาะ
บ่แม่นตะปูนี่ครับพระอาจารย์
ไผสินำ
คือพระอาจารย์ว่านั่นล่ะมีทั้งปูผู้ละผู้ ใหญ่ๆดำๆผู้หนึงแม่นบ่มีตาปะขาวสองแล้วก็มื้อนั้นก็สิแม่นนี่แหละครับมีนางฟ้านางหยังเนี่ย
เออก็นี่ ก็สิแม่น
มื้อนั้น ที่พ่อน้องก็จอบมาเพิ่นก็สัมผัสคือกันเพิ่นก็เป็นจิตสัมผัสเนาะเพิ่นก็มาว่าบู๊ยว่าซั่น เพิ่นอยู่กันหลายหลายที่อยู่นี่ว่าซั่นเพิ่นว่า
หลาย มันก็สิมันซุ่มกันได้หลายแต่เนาะที่บอกว่าในซุ่มในโบสถ์มื้อนั้นเห็นบ่
เออ เพิ่นว่าอยู่นี่หลายขนาดที่ว่าซั่น ผู้ตาปะขาวก็สองคนแล้วก็ ผู้ใหญ่ๆดำร่างใหญ่ๆดำๆกับผู้หนึงแล้วก็นอกจากนั้นก็มี
เพิ่นเห็น พวกนี้ใส่ชุดสีเขียวบ่
เพิ่นบ่ได้ระบุว่าใส่ชุดสีเขียวเพิ่นว่ามี
นี่
เลยเพิ่นว่ามีหลาย เพราะฉะนั้นนี่ ต้องดูแลเพิ่นดีๆว่าซั่นอีหยังที่ผิดเพิ่น บ่มักก็อย่าเฮ็ดว่าซั่น
ผิด มันก็บ่ได้ผิดหยังครับบ่ได้เฮ็ดหยังเนาะคิดอย่างเดียวว่าอย่างเดียวนี่แหละ
ครับบ่ได้สวดใส่ให้เพิ่นฟัง
ที่คาใจอยู่เดี๋ยวนี้
ครับ เอาก็คงสิแม่นอยู่ครับบาดนี้
เพราะว่าตะกี้นี่เอามาตรวจจังสิมาสิ ตะกี้มันบ่ได้มาหาคือปากข้าไปจังซี่เลย
ครับ
มาถามหาที่ก็บ่ได้ฝันแล้วที่ปากข้าไปเลย
ครับเว้าตัวใดก็ออกตัวนั้น
นั่นน่ะ ตะกี้ที่
ถ้าพอ
ก็สวดใส่ดีๆนะ
เอ้าบ่ลืมเขียนให้ FC เบิ่งตัวละ เอากุ้ง3 กิโลสิครับเอ้าผมก็สิว่า93นี่โลดแล้วครับว่าซั่น
ยิ่งมาถวาย
ครับ มาผู้เดียวบ่ครับผู้หญิงที่มาถวาย
มากับจำเก่าเขาน่ะกลุ่มเก่ากันนั่นน่ะ
ครับ
ผู้หญิงสองคนนั่นน่ะ
ผู้หญิงสองคนครับล่าสุดเอากุ้งมาถวาย กุ้งกับมีแต่ตัวใหญ่ๆ3 กิโล
มาแล้วก็สงสัยก็สิอยากมาถามว่าพระจันทร์ลืมหยังนี่ล่ะ
ครับ
เขาได้เอานี่มาถวายพร้อมจริง
อืม
นี่แหละมาฆ่าได้ตัวเดียวนี่ละ จังหวัดตะกี้มันก็บ่เป็นจังซี่ว่าซั่นดอก
<laughs> เอาก็สิค่อยไปนี่แหละครับเดี๋ยวปู่มันก็สิโพดสิผายอยู่ดอกเพราะว่ากำแพงก็บ่ทันได้แล้วได้
ก็
นี่เนาะก็เหลืออีกหลายอยู่เดะครับ
โอ้มันนั่นมันแดดร้อน
เอ้า
สร้าง
สร้างไปไสหมดครับคือบ่
บ่สร้างเพิ่นนั่นทั้งเกี่ยนเพิ่นเกี่ยวข้าวพร้อม
สร้างเกี่ยวข้าว บุ๋ย
ถ้าน่ะมันแดดมันโอ้มันนั่นแล่นมันพากันย่างมาเนี่ย ว่าที่เราสิเป็นลมตายเขาจนมันแดดมันโอ้ยเอามันจะตาย มันแดดก็เลยว่าเอาบ่ต้องเกี่ยวก็ได้ดอก
ครับ
เมื่อใดนั่นเฮ็ดจังเฮ็ดว่าแต่มันก็แล้วดอกว่าซั่นดอก
ครับ
บอกว่ากันนั่นที่ไปเกี่ยวก็มันก็ฮ้อนมันก็นั่นเนาะเฮาบ่เรียนเพิ่นเนาะ
อื ม ครับ
ก็เลยว่า เมื่อบ่เมียจังเฮ็ดว่าซั่นก็บ่ได้เกี่ยวเพิ่นนั่นดอกว่าซั่นดอก
เอา คันสิทา มือบดจังค่อยเฮ็ดนี่มันสิบ่บดดิครับอาจารย์มันหน้าร้อนหน้าร้อนบ่แม่นหน้าฝนดิ
โอ้ก็แม่นอยู่แต่ว่ามันก็เพิ่นก็เฮ็ดติดต่อกันมาเพิ่นเมื่อยเพิ่นก็เลยขอพักจังซี่นะ
อื มครับ
ซึ่งถ่าเสาเขารอเสาอยู่
แน่เซาหมดอีกแล้วบ่ครับ
มา
บุ๋ย
สั่งมาอีก50อยู่
สร้างไอ้ร้านวัสดุก็เฮ็ดเสาบ่ทัน
เฮ็ดเสาบ่ทัน
เพิ่นก็ผมเข้ามายามใดผมก็มาเล็งอยู่เอ้าสร้างคือบ่มาเฮ็ดงานต่อเนาะซั่นเดะ
เพิ่นก็มาบอกอยู่ดอกว่า ขอพักแน่นะ
ครับ
ก็เลยเอาพักกับพักกันตัวว่าซั่นดอก
พอเพิ่นหยุดหนี้ไว้แล้วบัดนี้เพิ่นไปเฮ็ด
บ่เพิ่นบ่ได้เฮ็ดที่เพิ่นพักเลย
อ๋อพักเลยบ่ครับ
เพิ่นพักเซาเมื่อยเพราะว่าอยู่พุ่นบ้านเพิ่นก็เซาแล้ว
ครับ พักเซาเมื่อย
เขาพักก็พัก ก็หาว่ามื้อแนวแต่แล้ว
ครับ แล้วก็จังค่อยจะมาเฮ็ดต่อ
นั่นน่ะ มันก็บ่มีหยังหลายดอกมันก็มีส่ำนั้นล่ะ
ส่ำนี้เนาะครับเนาะ <laughs> แต่ว่า รอบแรกที่ปู่เอากุ้ง กับปลามาให้ปลานี่คือปลากับกุ้งปลานี่คือปลาคอปลามีเกล็ด นะครับก็เลยแปลเป็นจะเรียกเกล็ดเก้า แต่ว่าปลาบางท่านก็อาจสิเป็น8ก็ได้ก็เลยเป็น8 9นำ อย่างละ5ตัวก็เลยกลายเป็น579 589 นะครับล่าสุดกุ้ง3ตัวเอ้ยกุ้ง3โล
อัน นี้ อาจารย์ว่าความฝันเด้อ ผู้ตีมันก็ไม่โชค อาจารย์บ่ได้บอกหวยนี่อาจารย์ว่าความฝันให้ฟังก็ไม่ต้องมาถามความฝันพระอาจารย์เด้อนี่
ครับผมคนมีโชคเลยล่ะตี
<laughs>
แต่ว่ากับ FC เพิ่นก็ตีมาในแนวทางเดียวกันอยู่ดอกครับตีความฝันก็ได้ เนาะ579 589แต่ว่าก็มีผู้หนึงที่เพิ่นตี86
มันก็แล้วแต่
ก็อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละครับ
มันก็ความคิดความคิดมันเนาะมันตีบ่คือกันเนาะ
ครับผม
น่ะอาจารย์แค่เล่าความฝันให้ฟังนั่นล่ะ
ครับ เอา
พิจารณาโลด
ก็ สิมีซ้ำนี้นะครับเนาะเดี๋ยวจังใดกะ
กับ
มือ
พุ่นละ
สุดท้าย
มื้อสุดท้ายพุ่นละ
โค้งสุดท้ายเดี๋ยวผมก็จะเข้ามา
จัง จั
สอบถามอีกรอบนึงครับผม
งเขามาอีกเดี๋ยวเขามารู้เลย
ครับเดี๋ยวรอบนี้มื้อนี้ก็สิรบกวนพระอาจารย์ซ้ำนี้ก่อนเดี๋ยวพระอาจารย์สิได้ไปสวดมนต์สวดหยัง
เอาสั่นตัว
ครับผมขอบคุณอาจารย์หลายๆครับผม
เอาสาธุสาธุ